ผมอยู่ยังตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้สุวรรณภูมินะครับเปิดทุกวันพฤหัสบดีนะครับเด้อท่านผู้ใดอยากได้งัว ไปเลี้ยงนะครับก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับในวันพฤหัส ครับตั้งอยู่สามแยก เกษตรวิสัยสุวรรณเมืองสวงนะครับ ครับมาหมองสามแยกจะเห็นเลยนะครับเนาะ ครับวันนี้ครับก็มีพ่อค้า ในห้อยนะครับนำงัวเข้ามาตลาดหลายพอสมควรนะครับก็มีทั้งโตสีแดงสีขาว นะครับราคางัวราคางัวสำหรับมื้อนี้นะครับก็อยู่ในราคาบ่บ่แก่บ่แพงนะครับ ผู้ใดสิได้หางัวไปเลี้ยงนะครับผู้ใดจะได้งัวไปเลี้ยงก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอาเด้อครับเด้อ ครับ ก็ช่วงนี้ราคาบ่ทันแก่นะครับเนาะราคาบ่ทันแพง นะครับก็คาดว่า จากน้อยนะครับ อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนในราคางัวน่าจะดีดขึ้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใดมักผู้ใดอยากเด็กใดก็ ช่วงนี้ก็มาหาเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับเนาะ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองใหม่อำเภอสุวรรณภูมิทุกวันพฤหัสกับเปิดทุกวันพฤหัสประมาณหกโมงไปฮอด อ่าก่อนเที่ยงเลยครับบอกขาในหอยเพิ่นห่อนมันก็สิกลับไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาเสาร์เนี่ยประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่ครับง่วงกำลังเข้าเต็ม นะครับอ่า ครับครับ ครับนี่ก็มี รถพ่อค้าในหอยเฮา เข้ามาจอดยาวอัดลาดนะครับ กับงัวกับสากหลากอยู่นี่ครับมาเลือกหาเอา มาเลือกมาซื้อมาหาเอาได้ครับเด้อ ครับผู้ใดมักผู้ใด มักใส่ได้ขนาดใดสีใดนะครับมาเลือกเอาได้นะครับ